วิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลสดสูงแรกครับกับทางด้านของพี่หมอพยากรณ์ลูกหนังครับกลับมาเหมือนเช่นเคยกับแนวทางนะครับทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ที่คัดมาให้ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันนะพี่หมออยากจะรีวิวผลงานนะครับในเรื่องของบอลสด วี ไอ พี นะครับสำหรับสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี ก็สามารถแอดไลน์ด้านล่างนะครับแล้วทักหาทางด้านของพี่หมอได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีได้เลยครับว่าบอลสดของพี่หมอนะครับเข้าทุกตัวบวกทุกวันนะครับการันตีได้เลยว่าตลอด สามสิบ วันที่ผ่านมานะครับบวกทุกวันถ้าใครอยากลองสนใจนะครับก็แอดไลน์ด้านล่างเข้ามาได้สำหรับแนวทางวันนี้ครับที่คัดมาให้นะครับเป็นบอล ยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับคาราบาวคัพแล้วก็ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ขอเริ่มที่ทางด้านของบอลยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเจอกับทางด้านของสเปอร์คู่นี้เนี่ย head to head เจอกันนะครับเป็นทางด้านของสเปอร์ที่ชนะไปหนึ่งนัดนะครับเหมือนน่าจะเป็นบอลอุ่นเครื่องเนาะทีนี้ถ้าเรามาดูผลงานของปารีสสิบนัดหลังสุดนะครับพวกเขาชนะแปดเสมอศูนย์แพ้สองส่วนทางด้านของ เกมในบ้านเนี่ยพวกเขาชนะแปดเสมอศูนย์แพ้สองเช่นกันแต่เหมือนเกมวันนี้นะครับเล่นที่สนามกลางที่ประเทศอิตาลีนะครับสนามที่ Blue Energy Stadium นะครับสนามของทางด้านของอูดิเนเซ่ ส่วนทางด้านของผลงานของสเปอร์นะครับสิบนัดหลังเนี่ยพวกเขาชนะสามเสมอสามแพ้สี่ส่วนในเรื่องของการเป็นทีมเยือนนะครับพวกเขาชนะสามเสมอสองแพ้ห้าถ้าเราดูจากผลงานตรงนี้นะครับถ้าเรานับเฉพาะ ฟุตบอลกระชับมิตรเนี่ย หกนัดที่ผ่านมาสเปอร์ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแพ้นัดเดียวก็คือแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกเนาะส่วนคู่ต่อสู้ที่พวกเขาเจอเนี่ย โดยรวมเนี่ยเป็นทีมที่ไม่ค่อยแข็งมากนะครับเจอกับอาร์เซนอลก็เฉือนชนะมาได้นะครับซึ่งถ้าดูจากทรงเนี้ย ถ้าเราไม่นับในเรื่องของ บอลกระชับมิตรนะครับสิบนัดหลังเนี่ย ทางด้านของสเปอร์พวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ห้า โดยรวมก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับส่วนทางด้านของฝั่งของปารีสเนี่ย สิบนัดหลังนะครับถ้าขออนุญาตไม่นับบอลที่เป็น FIFA Club World Cup นะครับ ถ้าไม่นับ FIFA Club World Cup สิบนัดหลังเนี่ยพวกเขาชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สองก็ถือว่าโอ้โหมาตรฐานยังดีมากๆโดยรวมเนี่ยโอ้โหปารีสดูดีกว่าชัดเจนแต่ทีนี้ถามว่าความน่ากังวลคือผมรู้สึกว่า โจทย์แท็กติกนะครับของทางด้าน ปารีสเนี่ย โดนแก้ได้แล้วนะครับกับนัดตั้งแต่นัดเจอบาเยิร์นนะครับแล้วก็มาโดนตีแตกในนัดที่เจอกับทางด้านเชลซีวันนี้มาเจอกับสเปอร์ที่โอเคมีนักเตะใหม่นะครับแล้วก็โค้ชใหม่ แต่ในทางกลับกันอ่ะถ้าเทียบนักเตะนักเตะไม่ได้ดีเท่านัด ที่ ทีมอย่างบาเยิร์นแล้วก็เชลซีมีเนาะผมเลยรู้สึกว่า ต่อให้ทางด้านของโทมัสแฟรงค์อาจจะเก่งแค่ไหนแท็กติกมายังไงแต่ว่าผมว่าโอ้โหต้องเทพจริงๆอ่ะถึงจะหยุดทางด้านของ ปารีสได้ซึ่งผมมองว่าแท็กติก ใส่ได้สู้ได้แต่พอมาดูในรายชื่อนักเตะผมว่าคลาสอ่ะมันยังไม่ถึง ดังนั้นเนี่ยด้วยเรทราคาที่เปิดออกมาก็แอบสูงนะครับแต่ว่าเป็นเรทที่ผมว่าก็ค่อนข้างเหมาะสมแล้วก็ค่อนข้างโอเคนะครับดังนั้นเนี่ยเชื่อว่ายังไงทางด้านของปารีสน่าจะชนะได้ในทางกลับกันผมว่าคู่นี้เชื่อว่าน่าจะมีในเรื่องของสกอร์สูงแรกได้นะครับ แล้วก็ไปที่ บอลคาราบาว คัพนะครับคู่ระหว่างฮัสเตอร์ฟิลด์ทาวน์เจอกับทางด้านของ เลสเตอร์ซิตี้ คู่นี้เนี่ย สถิติ head to head พบกัน สิบ นัดนะครับเป็นทางด้านของโอ้โหเลสเตอร์ดีกว่าเยอะเลสเตอร์ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้แค่เกมเดียวเองนะครับมาที่ฝั่งฮัตเตอร์ฟิลด์ ทีมจากดิวิชั่นหนึ่งนะครับพวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า ส่วนการลงเล่นในบ้านเนี่ย พวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หก มาที่ฝั่งของเลสเตอร์ สิบ นัดหลังพวกเขาชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับแล้วก็เกมเยือนเนี่ยพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ เจ็ด ถือว่าเกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับเกมอุ่นเครื่องยังแทบจะดูดุนดำดอน ทีนี้ถ้าเรามาดูผลงานของเลสเตอร์นะครับเพิ่ง เล่น บอลแชมเปี้ยนชิพไปนะครับก็ถือว่าโอเคชนะมา ส่วนทางด้านของ ฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ย ชนะรวดนะครับในบอลลีกดิวิชั่นหนึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลย ซึ่งถ้าดูจากผลงานเลสเตอร์ อุ่นเครื่องชนะฟรีออมานะ โดยรวมก็ถือว่า ผมว่าด้วย ถ้าถามมามาตรฐานตัวเนี้ยจริงๆแอบยากนะครับแต่ว่าถ้าดูจากเรทราคาบวกกับ head to head ที่เจอกันอะ เอาในแชมเปี้ยนชิพเนี่ย เลสเตอร์ก็ยังขี่กว่านะครับแล้วโดยรวมเนี่ยขี่กว่าชัดเจนมาตลอดดังนั้นเนี่ยผมว่า ให้เชียร์ทางด้านของเลสเตอร์ครับอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่เชื่อว่าชนะได้นะครับสำหรับคู่นี้ แล้วก็คู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างโบตันเจอกับทางด้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์ คู่นี้เนี่ย head to head เจอกันถือว่าเชฟเวนทำผลงานได้ดีกว่านะครับสิบนัดหลังพวกเขาชนะห้าเสมอสามแพ้สองทีนี้เรามาดูผลงานของโบตันนะครับในบอลดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยสิบนัดหลัง พวกเขาชนะหกเสมอสองแพ้สองนะครับส่วนเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามโดยรวมค่อนข้างโอเคนะ ทีนี้มาดูทีมอย่างเชฟเวนนะครับ ในแชมเปี้ยนชิพพวกเขาชนะสองเสมอสามแพ้ห้า ส่วนเกมเยือนเนี่ยชนะสามเสมอสามแพ้สี่คือปัญหาของ เชฟเวนตอนนี้คือในเรื่องของเจ้าของทีมนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรตัวนักเตะที่เฮ้ยจะมีพอหรือเปล่านะครับแต่ว่าโดยรวมนัดล่าสุดเนี่ย แพ้ให้กับเลสเตอร์แค่ สองหนึ่ง ผมว่าก็ก็ยังพอไปได้นะครับทีเนี้ยพอมาเจอกับโบตันที่ พอฟุตบอลมันต่างดิวิชั่นเนี่ยผมจะรู้สึกว่าก็แอบเสียวหน่อยๆแล้วก็ถ้าเราดูจาก head to head เนี่ยในดิวิชั่นหนึ่ง เอ่อถ้าย้อนกลับไป ห้าปีที่แล้วเนี่ย เชฟเวนดูขี่กว่าหน่อยแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ขี่มากนะครับแล้วเกมเนี้ยที่แปลกคือโอ้โห โบตันเนี่ยเป็นต่อเยอะมากครับ เออใช้คำนี้ได้เลยครับเป็นต่อเยอะมากต่อแบบน่าเกลียดเกิน แต่ก็แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะแบบอ่าคือเชฟเวนอาจจะไม่เอาคือเขาอาจจะไปโฟกัสที่บอลลีกอย่างเดียวนึกออกไหมครับ ซึ่งผมมองว่าโหแต่ rate ราคามันมาแบบสูงเกินอ่ะ ผมว่าคู่เนี้ย เอ่อถ้าให้เชียร์เหรอ โบตัน ผมว่าผลงานช่วงหลังเขาดูโอเคนะ ถ้าผมขอดูหน่อยถ้านับผลงานในบ้านเหรอ อืม ผลงานในบ้านก็ไม่ได้แย่นะครับ ผมว่ากัดฟันเชียร์โบตันได้ลองกัดฟันดูครับเชื่อว่าคือผมมองว่าด้วยสภาพทีมตอนนี้เชฟเวนมันเป็นทีมที่นึกออกไหมไม่ได้พร้อมเลยเว้ยแล้วก็เบนเป้าไปนี่ได้โอ้แต่จริงๆเชฟเวนเล่นในนอกบ้านก็ดีนะ โอ้แต่ต่อสูงเกิน ผมว่าเกมเนี้ย ผมว่าเชฟเวนไม่เอานะครับลองกัดฟันเชียร์ทางด้านโบตันดูราคามันแปลกดีนะครับ แล้วก็คู่ต่อไปคู่ระหว่างบาร์นสลีย์ครับเจอกับทางด้านของฟูดวูดทาวคู่นี้ Head to Head เจอกันสิบนัดนะครับต้องบอกว่าเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างบาร์นสลีย์เนี่ยชนะหกเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับ มาที่ผลงานของบาร์นสลีย์เจ้าบ้านสิบนัดหลังพวกเขาชนะห้าเสมอสามแพ้สองนะครับผลงานในบ้านเนี่ยสิบนัดหลัง พวกเขาชนะสามเสมอสามแพ้สี่มาที่ฝั่งผู้มาเยือนครับสิบนัดหลังเนี่ยพวกเขาชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามส่วนเกมเยือนเนี่ย ชนะหกเสมอศูนย์แพ้สี่ต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีนะครับสำหรับฟู้ดวูดทาว ฟู้ดวูดทาวเนี่ยจากดิวิชั่นสองนะครับมาเจอกับบาร์ลี่ดิวิชั่นหนึ่ง เอ่อผมมองว่าถ้าตัด โดยรวมเนี่ยฟู้ดวูดเล่น ผมว่ามาตรฐาน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ส่วนเกมเยือนเนี่ย ก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ก็ไม่ได้ดี ทีนี้ถ้าเรามาดู บาร์นสลีย์เนี่ยอืมโอ้โหเล่นช่วงหลังไม่เล่นไม่ค่อยดีครับอืม สะดุดมาครับ แต่ว่าเปิดฤดูกาลใหม่ดูดีใช้ได้ครับ ส่วนผลงานในบ้านเนี่ย ถ้านับ โอ้โห ในลีกไม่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 ค่อยดีเลยครับ ผมรู้สึกว่าไม่ไม่ work อ่ะ เออ ต่อ โอ้โหโอ้แต่ ต่อไม่เยอะ แต่บอลบอลราคาแปลกๆแบบนี้ แต่ว่าถ้าดูจากสถิติดิวิชั่นหนึ่งหรอ อืม ก็ ก็ถือว่าพอไปได้นะครับ พอไปได้ พอไปได้เลย แต่แหมวันนี้มันเป็นบอลคาราบาวครับ ผมว่า ลองกัดฟัน ใส่ทางด้านของฟูดวูดทาวครับ เชื่อว่าน่าจะต้านได้นะครับ แล้วก็คู่ต่อไปเชสแนมครับ เจอกับทางด้านของเอ็กเซเตอร์ คู่นี้เนี่ย head to head เจอกันนะครับ ผลเนี่ยค่อนข้างสูสีนะครับเชสแนมชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ มาที่ผลงานของเชสแนมเนี่ยสิบ นัดหลังนะครับ พวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า ส่วนเกมในบ้านเนี่ย พวกเขาชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ ห้า ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนเอ็กเซเตอร์สิบ นัดหลังชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม นะครับ แล้วก็เกมเยือนเนี่ยชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม โดยรวมเนี่ยดู เอ็กเซเตอร์จะดีกว่านะครับ ก็ เป็น เอ็กเซเตอร์ เนี่ยจากดิวิชั่นหนึ่งนะครับ เจอกับทางด้านของเชนเนสดิวิชั่นสองอืม ผลงานที่เจอกันในดิวิชั่นหนึ่ง เอ็กเซเตอร์ ก็โอ้บอล ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ทีนี้ถ้าเราดูผลงาน ของ เอ็กเซเตอร์ เนี่ย ในดิวิชั่นหนึ่งการเล่นเป็นเกมเยือนถือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เลยครับ อืมโหห้าสิบ ห้าสิบ ครับ เดายาก เอ่อ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยซิ เอ็กเซเตอร์ ผลงานช่วงหลังก็ เป็นทีม ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้า เชสแนนล่ะ โอ้เชสแนนช่วงแรกอ่ะเล่นในเล่นในบ้านดีแต่มาสะดุดช่วงหลัง ส่วนโดยรวม overall โอ้ overall ยิ่ง ผมว่าเกมเนี้ยให้เชียร์ทางด้านของ Exeter ดีกว่า เชื่อว่ายากครับ แต่ว่าน่าจะผ่านได้เนาะ แล้วก็คู่ต่อไปคู่ระหว่างเบอร์มิงแฮมครับ เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้เนี่ย head to head เจอกันถือว่าสูสีอีกแล้วครับ ตัวเบอร์มิงแฮมชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สาม นะครับ เบอร์มิงแฮมเจ้าบ้าน สิบ นัดหลังเนี่ย พวกเขาชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นะครับ แล้วก็เกมในบ้านเนี่ย ชนะ แปด เสมอ สอง ไม่แพ้ใครเลย มาที่ฝั่งเชฟฟิลด์เนี่ย สิบ นัดหลังพวกเขาชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ครับ แล้วก็เกมเยือนเนี่ยชนะ หก เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ เชฟฟิลด์จากแชมเปี้ยนชิพนะครับ ส่วนทางด้านของเบอร์มิงแฮมเนี่ย พวกเขาเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ ใน ลีกแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้ โดยรวมเนี่ย ถ้ามองนะตอนนี้ถ้าตัดบอลกระชับมิตรออกเชฟฟิลด์เป็นทีมที่เล่นเกมเยือนค่อนข้างดีนะครับ ในทางกลับกันเกม overall เนี่ย ถือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ประกันดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ทางด้านของเบอร์มิงแฮมถ้าตัดบอลกระชับมิตรออกเนี่ย โอ้เป็นทีมที่เล่นค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ในบ้านเนี่ยโอ้ถือว่าเด็ดขาดมาก วันนี้ต้องมาเจอเชฟฟิลด์ที่ผมว่าแอบสูสีนะครับ พอบอลสูสีอย่างนี้ถ้าเราดูในกระชับมิตร โอ้แต่ กระชับมิตรอุ่นเบอร์ฟอเรสไป อืม นีดโหผมว่าผมว่ามาตรฐานเท่าดูที่ดูทรงนะผมว่าเชฟฟิลด์น่าจะตบได้นะครับ ผมว่าเกมนี้ให้เชียร์ทางด้านของเชฟฟิลด์ดีกว่าแอบสูสีนะแต่เชื่อว่าน่าจะตบได้นะครับสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แล้วก็คู่สุดท้ายครับคู่ระหว่างอีสตันบูบูเยเซกนะครับเจอกับทางด้านของไวกิ้ง เอฟ เค ในบอลคอนเฟอเรนซ์เนาะคู่นี้เนี่ยเจอกันหนึ่งนัดนะครับเป็นอีสตันบูชนะไปนะครับ ส่วนผลงานสิบนัดหลังของ อีสตันบูเนี่ย เอ่อพวกเขาชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับแล้วก็ผลงานในบ้านเนี่ย ชนะหกเสมอศูนย์แพ้สี่ส่วนทางด้านของผู้มาเยือน Viking เอฟ เค เนี่ยชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับแล้วก็เกมเยือนของพวกเขาเนี่ย ชนะ เจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สองถือว่าสถิติค่อนข้างดูดีนะครับ เกมนี้เอ่อเกมแรกเนี่ยเป็นทางด้านของอีสตันบูชนะมา สามหนึ่ง เกมนี้ก็ยังเป็นต่อ ซึ่งถ้าดูแล้วโหเกมในบ้านเนี่ยค่อนข้างดูดีนะครับในทางกลับกัน Viking เอฟ เค เนี่ยโอ้นัดแรกโดนมาเยอะนะครับผมมองว่าเกมนี้มีสิทธิ์ออกเสมอ ถ้าดูทรงอย่างนี้นะ แต่ว่าโอ้ ผมว่าถ้าเล่นเจ้าบ้านเนี่ย อืมให้เชียร์ทางด้านของอิสตันบูได้เชื่อว่าน่าจะเฉือนชนะได้นะครับสำหรับคู่นี้ก็ทั้งหมดนะครับเจ็ดคู่ที่คัดมาให้ก็ลองไปเลือกดูนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้คู่ไหนนะครับที่เป็นในเรื่องของบอลสดสูงแรกเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ด้านล่างเข้ามาหาทางด้านของพี่หมอนะครับได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีได้เลยครับว่าในเรื่องของบอลสดเนี่ยพี่หมอคือเบอร์หนึ่งแล้วนะครับการันตีจาก สามสิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยเข้าทุกวันนะครับบวกทุกวันได้มากกว่าเสียแน่นอนสำหรับวันนี้ทางด้านของพี่หมอต้องขอตัวลาไปก่อนครับดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ